สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด วันนี้โอนเงินเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้ครัวเรือนละ เก้าพัน โอนเป็นครั้งที่ห้า แล้วนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับ วันนี้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยขึ้นข่าวทางเพจ ดี ดี พี เอ็ม กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เขาบอกว่า ห้า ธันวาคม หกแปด โอนเงินน้ำท่วม เก้าพัน บาท ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด และ สิบห้า ขออภัยครับ และ สิบแปด และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด วันนี้เป็นการโอนครั้งที่ห้าแล้วนะครับ โอนจังหวัดสงขลาครับ ห้า ธันวาคม หกแปด หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน ครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะครับ งบประมาณที่โอนไปทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบหกล้านสี่ร้อย ห้าร้อยหกสิบหกล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในจำนวนนี้เป็นอำเภอหาดใหญ่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบหก ครัวเรือนนะครับ ก็สรุปนะครับ วันนี้โอนเพิ่มในเขตจังหวัดสงขลา หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนนะครับ ขณะที่ผลการจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนี้ก็โอนสำเร็จไปแล้ว โอนไปแล้วนะครับ ห้าแสน ห้าหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน งบประมาณทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทเศษๆนะครับ โดย ธนาคารออมสินได้โอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแล้ว สี่ ครั้งในช่วงวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ธันวาคม ใน แปด จังหวัดภาคใต้ประกอบไปด้วยสงขลา ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สตูล และสุราษฎร์ธานีรวม ห้าแสนห้าหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน โดยจังหวัดสงขลา หนึ่งถึงสี่ ธันวาคมนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือน และเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหก ครัวเรือน จังหวัดตรัง สองร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน จังหวัดนครศรีธรรมราช สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบห้า ครัวเรือน จังหวัดนราธิวาส เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน จังหวัดปัตตานี เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้า ครัวเรือน จังหวัดยะลา สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน จังหวัดสตูล สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน รวมงบประมาณที่โอนไปแล้วแล้วทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อย ห้าสิบห้า ล้าน หนึ่ง แสนสามหมื่นบาท โอนไม่สำเร็จจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ครัวเรือนเนื่องจากบัญชีไม่ปกติ และอยู่ระหว่างรอการปรับปรุงข้อมูล โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งจ่ายเงินเยียวยา ให้เร็วที่สุด ทั้งนี้ขอให้ประชาชนที่ ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ ด้วยเลขบัตรประชาชน ติดต่อธนาคารใดก็ได้เพื่อผูกบัญชีธนาคารกับเลขบัตรประชาชนโดยเร็ว เพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาเป็นไปอย่างรวดเร็ว และประชาชนสามารถตรวจสอบสถานะเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยช่วงฤดูฝนปี สองห้าหกแปด ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์นะครับ เมื่อกดที่เว็บไซต์แล้วก็พิมพ์เลขประชาชน สิบสาม หลักคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ แล้วก็กดตรวจสอบนะครับ ก็จะทราบสถานะว่าใกล้จะโอนหรือยัง หรือบางคนแจ้งวันโอนแล้วก็ดูได้นะครับสำหรับลิงก์เว็บไซต์นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ทาง YouTube นะครับ ให้ดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็คือใต้คลิปนี้จะมีชื่อคลิป มีจำนวนคนผู้ดู นะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือคำว่าเพิ่มเติม ให้เอามือกดที่ตัวหนังสือคำว่าเพิ่มเติมที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อันนี้ดูที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ทาง YouTube นะครับ สำหรับคนที่ดูฟังคลิปนี้ทาง Facebook นะครับ กดลิงก์ที่เราแนบไว้ที่ชื่อโพสต์นะครับ ก็ตรวจสอบสถานะ เงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทได้นะครับสำหรับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ